ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ ขนมเยลลี่ตราเจเล่ไลท์
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูของเราวันนี้ซี่โครงหมูอบซอสเหล้าแดงซอสเหล้าแดงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะทำยากมากเลยไม่รู้เขาใส่อะไรกันมั่งนะคะแต่ว่าทานทีไรอร่อยทุกที วันนี้แหละค่ะเคล็ดลับจะถูกเผยออกมาว่าไอ้ซอสเหล้าแดงมันมีอะไรกันบ้างหรือมันไม่ใช่แค่ไอ้น้ำราดเย็นตาโฟไม่ใช่ แม้กระทั่งลำพังเย็นตาโฟยังต้องไม่รู้กี่อย่างเลยมันถึงจะออกมาเป็นอร่อยขาดไม่ได้เลยซีอิ๊วดำสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ลงไป แล้วตามมาติดๆเลยซอสหอยนางรมคีโต ตราเด็กสมบูรณ์ผลิตจากหอยนางรมแท้ๆคัดสรรคุณภาพอย่างดีตามด้วยอะไรคะเต้าหู้ยี้ตามมาติดๆผงพะโล้ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนี่นะคะลงไปเราต้องได้กลิ่นอย่างนี้เลยตามมาด้วยเหล้าจีนน้ำตาลกรวด ลงไป ตามมาติดๆแบะแสแบะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะไปอบเราต้องนึกถึงอันดับแรกต้องมีขิง นี่ chef knife 8 นิ้วเพนกวินรุ่นคิงสตันกรรมวิธีในการผลิตของเขา Ice Harden เตรียมทำการผัดเครื่องซอสเหล้าแดงเทน้ำมันพืชเกสรลงไปเพื่อใช้ทอดอาหารเพื่อจะได้ไม่อมน้ำมันน่ารับประทานเปิดไฟอย่างรุนแรง กระเทียม ลงเลย ตามด้วยขิง มันก็จะหอมเลยรีเจ้าซี่โครงหมูลงไปตรงเนี้ย ให้มันสะดุ้งสะดุ้งกับน้ำมันซอสเหล้าแดง ลงไปเลย เสียดายซอสเหล้าแดงมากใส่น้ำลงไปตรงนี้ เพราะเราต้องทำการตุ๋นหมูของเราก่อนนะจ๊ะ เราก็จะนำนี้ไปตุ๋นเลยตุ๋นในหม้อนี้ เพราะเราต้องทำการค่อยๆตุ๋นไป ตุ๋นจนกระทั่งซี่โครงหมูของเรานุ่มละมุน หลังจากได้ทำการตุ๋นไปเรียบร้อยซอสเหล้าแดงซึมซับลงไปในซี่โครงหมูนี่ จนเป็นแบบนี้ ขอโทษยังไม่จบนำขึ้นมาพักไว้เพื่อเอาไปทอดแบ่งน้ำซอสเหล้าแดงเรา มาส่วนหนึ่งตรงนี้ เพื่อมาทำการเคี่ยวไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปราด บนหมูของเรา มันก็จะเกิดความหนืดละ นี่เลยแบบนี้ประมาณนี้นะคะ พักไว้ เรามาทอดหมูกันก่อน ซี่โครงหมูของเราที่ได้ทำการออสโมซิสเตรียมลงกระทะ นี่เลย ไป ปรึบ ปึ๊บ เตรียมพร้อมเอาขึ้นแล้วปึ๊บนี่เลย เสร็จปั๊บ มา ใส่ชาม แล้วนำซอสเหล้าแดงของเรา น่าทานมากโรยด้วย ต้นหอม ตามด้วยงาขาวเสร็จสิ้นเมนู ซี่โครงหมูซอสเหล้าแดงนะคะอย่าลืมขาดไม่ได้เลยผงพะโล้ง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ซีอิ๊วดำเด็กสมบูรณ์และอะไรรู้ไหมนี่ซอสหอยนางรมคีโตตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด